สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญอีกครั้งนะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้คือ แนวทางการอ่านจับใจความสำคัญครับ การอ่านเพื่อจับประเด็นสำคัญหรือใจความสำคัญ ไม่ใช่เพียงแต่เป็นการอ่านเพื่อเก็บเนื้อหาสาระสำคัญเพียงเท่านั้นนะครับ ผู้อ่านยังต้องหาจุดมุ่งหมายหรือจุดประสงค์ของผู้เขียน รวมทั้งทัศนคติของผู้เขียนที่สอดแทรกในเนื้อหาสาระในเรื่องนั้นด้วย แนวทางในการอ่านเพื่อจับใจความสำคัญ จะสามารถช่วยให้ผู้อ่านเก็บประเด็นสำคัญของเนื้อหาได้ โดยมีแนวทางในการอ่านดังนี้ครับ แนวทางการจับใจความสำคัญมีด้วยกัน 5 ข้อนะครับ ข้อแรกคือการใช้เครื่องมือช่วยในการอ่าน ข้อ 2 ชื่อเรื่อง ข้อ 3 การตั้งคำถาม ข้อ 4 การหาความคิดสำคัญในแต่ละย่อหน้า และข้อ 5 รูปแบบของงานเขียน แต่ละแนวทางมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ เครื่องมือช่วยในการอ่านนะครับ หมายถึงการเว้นวรรค เครื่องหมายวรรคตอนต่างๆ เช่น เครื่องหมายปรัชนี เครื่องหมายอัศเจรี เครื่องหมายอัญประกาศ หรือเครื่องหมายนักขาลิขิต แม้กระทั่งการที่พิมพ์ด้วยตัวหนาตัวเอนล้วนเป็นเครื่องมือช่วยในการอ่านทั้งสิ้นนะครับ หากผู้อ่านสังเกตเครื่องหมายที่ผู้เขียนใช้ จะช่วยให้อ่านจับใจความสำคัญรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะเครื่องมือช่วยอ่านเหล่านี้แสดงความบางอย่างที่ผู้เขียนต้องการสื่อมายังผู้อ่านนั่นเองครับ ลองดูตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ นักจิตวิทยาสมองเล่าว่า ความแตกต่างระหว่างคนฉลาดกับคนบ้า คือความสามารถในการควบคุมตนเอง คนเราจะมีสมองส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่ยับยั้งสิ่งควรทำกับสิ่งที่ไม่ควรทำ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่สามารถแยกแยะทั้งสองสิ่งออกจากกันได้ ความสับสนในใจของเราก็จะเกิดขึ้นครับ จากข้อความนะครับ จะเห็นประโยคที่มีเครื่องหมายอัญประกาศกำกับอยู่คือ ความสามารถในการควบคุมตนเอง และข้อความที่ปรากฏตัวหนาและตัวเอนก็คือสิ่งควรทำและสิ่งไม่ควรทำเป็นข้อความที่ผู้เขียนต้องการให้ผู้อ่านพิจารณาความแตกต่างระหว่างคนฉลาดกับคนบ้านั่นเองครับ แนวทางที่ 2 คือชื่อเรื่อง ชื่อเรื่องหรือหัวเรื่องมักบอกความคิดหลักของเนื้อหาหรือเนื้อความ เนื่องจากผู้เขียนมักตั้งชื่อเรื่องตามความคิดหลักหรือประเด็นสำคัญของเรื่อง การตั้งชื่อเรื่องมีแนวทางเพื่อให้ผู้อ่านรู้สึกสะดุดใจ และดึงดูดความสนใจครับ ลองดูตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ ชื่อเรื่องว่าผนังสือ เมื่อได้ยินทุกคนต้องสงสัยว่าคืออะไร เราเคยได้ยินแต่หนังสือ และผนังสือคืออะไร ผนังสือคือบันทึกเรื่องราวในชีวิตที่เปรียบเป็นผนังหรือกำแพง การตั้งชื่อแบบนี้ใช้คำที่สามารถเรียกร้องความสนใจของผู้อ่านได้ครับ หรือบางครั้งก็อาจจะใช้ภาษาที่ง่ายๆ ไม่ซ้ำซ้อนในการตั้งชื่อเรื่อง เช่น ไอดอลของมนุษย์ Gen Z ที่นำเสนอเกี่ยวกับบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจของเยาวชนในสมัยนี้ การตั้งชื่อข้างต้นทำให้ผู้อ่านเข้าใจง่าย และสื่อถึงจุดประสงค์ของเนื้อหาได้เป็นอย่างดีครับ แนวทางการจับใจความสำคัญที่ 3 คือการตั้งคำถามครับ ในขณะที่อ่านผู้อ่านควรตั้งคำถามไว้ในใจ โดยใช้หลัก 5W 1H คือ ใคร ทำอะไร เมื่อไหร่ ที่ไหน ทำไม และอย่างไร ซึ่งคำถามอาจจะช่วยชี้แนะความคิดสำคัญที่ปรากฏในงานเขียนหรือในย่อหน้านั้นๆ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ในหนึ่งย่อหน้านะครับจะมีประเด็นสำคัญหรือใจความเดียว ซึ่งครอบคลุมเนื้อหาในย่อหน้าทั้งหมด ใจความสำคัญนั้นก็มักมีคำสำคัญปรากฏอยู่ในย่อหน้านั้นด้วย แต่บางครั้งบางย่อหน้าอาจไม่มีประเด็นสำคัญ หรือมีเพียงตัวอย่าง หรือรายละเอียดเท่านั้นเองครับ ลองดูตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ เด็กๆต้องการเข็มทิศด้านคุณธรรม ซึ่งหมายถึงการปลูกฝัง ความรู้สึกว่าสิ่งใดถูก หรือสิ่งใดผิด ไม่เฉพาะในเรื่องใหญ่ ๆ แต่รวมถึงเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันด้วย แม่บ้านคนหนึ่งเห็นลูกชายวัย5 ขวบขี่จักรยานของเพื่อนบ้านวัย7 ขวบ ลูกชายของเธอบอกว่า ตอนนี้พี่ทอมอยู่ที่โรงเรียนและไม่ได้ขี่จักรยาน เด็กอาจคิดถูกว่าเพื่อนคงไม่ถือสา แต่แม่ของเขายืนยันให้เอาจักรยานไปคืน เธอบอกว่าการใช้ของคนอื่นโดยไม่ขออนุญาตนั้นไม่ถูกต้อง จากข้อความข้างต้นนะครับจะเห็นว่าข้อความที่ 2 และ 3 เป็นข้อความสนับสนุน ส่วนข้อความที่ 1 ซึ่งคือใจความสำคัญครับ แนวทางการจับใจความสำคัญแนวทางสุดท้ายคือ รูปแบบของงานเขียนครับ งานเขียนแต่ละประเภทจะมีรูปแบบวิธีการเขียนที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น งานเขียนประเภทข่าว ส่วนที่เป็นพาดหัวข่าวมักสรุปสาระสำคัญของข่าวนะครับ ลองดูตัวอย่างพาดหัวข่าวต่อไปนี้ ฝนถล่มพะเยาอ่วมท่วม 200 หลังคาเรือน ผู้ว่าสั่งเฝ้าระวัง เมื่ออ่านพาดหัวข่าวแล้ว เราก็ทราบว่า ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และอย่างไรนะครับ ส่วนงานเขียนประเภทบทความมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือคำนำ เนื้อเรื่อง และสรุป คำนำที่ดีต้องมีความคิดใหม่ ความคิดแปลก คำนำจึงต้องเรียกความสนใจของผู้อ่าน ตั้งแต่เริ่มต้นอ่านเรื่อง ดึงดูดใจให้อ่านเรื่องไปตลอด และจะต้องนำเข้าสู่ประเด็นเนื้อหาของบทความครับ เนื้อเรื่องเป็นส่วนที่ยาวที่สุดเลยนะครับ เป็นส่วนที่ผู้เขียนแสดงความคิดสำคัญของเรื่องประกอบด้วยข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นครับ ส่วนสุดท้ายนะครับคือส่วนสรุป ส่วนสรุปเป็นส่วนที่ช่วยเน้นย้ำความคิดสำคัญแก่ผู้อ่าน ผู้อ่านจะเพิกเฉยส่วนสรุปไม่ได้เลยนะครับ เพราะผู้เขียนมักจะตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นให้ผู้อ่านได้พิจารณาเรื่อง หรือทิ้งท้ายไว้ให้ผู้อ่านคิดต่อนะครับ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ หากเราเข้าใจแนวทางการจับใจความสำคัญทั้ง 5 ข้อ ก็คือว่าการใช้เครื่องมือช่วยอ่าน ชื่อเรื่อง การตั้งคำถาม การหาความคิดสำคัญในแต่ละย่อหน้า และรูปแบบของงานเขียน เมื่อทราบเครื่องมือช่วยอ่านดังกล่าวแล้วนะครับ ก็จะทำให้สามารถจับประเด็นสำคัญของเรื่องได้อย่างถูกต้อง สวัสดีครับ